จริงๆอะชมก็ยังไม่เคยเจอแบบตัวต่อตัวนะที่แบบว่าคุณแม่แบบว่าเดินมาแล้วแบบว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือชมว่าเรื่องของการเลี้ยงลูกมันเป็นเรื่องของบ้านใครบ้านมันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เด็กแต่ละคนเขาก็เกิดมาก็ไม่ ได้เหมือนกันอยู่แล้วชมเลี้ยงลูก3คนก็ใช้หลักการเดียวกันใช้ จะให้ทำสิ่งเดียวกันยังพูดประโยคเดียวกันไม่ได้เลยเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ชมว่ามันเป็น เรื่อง บ้านใครบ้านมันมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะยังไม่ได้เคยถามแบบไม่เคยเห็นแบบเดินมาแล้วแบบโอ้ยถามตรงๆว่าเธอแบบในฐานะที่เป็นแม่ด้วยกันเลยเงี้ยเพราะชมว่า ทุกคนมนุษย์ทุกคนพอเป็นแม่ปุ๊บมันจะมีสัญชาตญาณแล้วก็เริ่มมีเวของตัวเองเงี้ยอาจจะมีปรึกษาแบบนิดๆหน่อยๆเป็นอันนี้กินอะไรดีลูกไม่กินลูกไม่กินข้าวทำอะไรอะไรเงี้ยคุยกันตามภาษาแม่อะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่า ไม่ถึงกับขั้นที่ว่าอุ้ยมีใครเดินมาถามว่าพี่ชมพู่คะดิฉันเป็นแม่เหมือนกันอยากจะเลี้ยงลูกยังไงอะไรเงี้ยไม่มี
เหมือนเรื่องการกินแม่ก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องการไม่กินน้ำอัดลม
ตัวอย่าง เหมือนที่แม่เล่าในรายการ
อ๋อค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะได้ผลหรือเปล่า
แต่เหมือนน้องก็พยายามทำตามโดยที่แบบแม่ไม่ได้บังคับ
เขาก็จะรู้ว่า คือเราก็จะที่บ้านเราก็จะบอกว่า มันไม่คูล
อืมไม่คูลมันไม่คูล
สำหรับบ้านเรา ไม่คูลสูบบุหรี่ไม่คูลอะไรเงี้ย กินเหล้าไม่คูลอะไรเงี้ย
เขาเข้าใจในเรื่องของแบบทั้งน้ำอัดลมบุหรี่แอลกอฮอล์
ก็จะเขาก็เข้าใจอ่ะก็เขาชมว่าเขาเราก็จะบอกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วก็จะบอกว่า โดยเฉพาะอย่างเรื่องบุหรี่เรื่องอะไรเงี้ยก็เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโตไปเขาจะไปเจอเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยมันเราไม่รู้นะโลกข้างหน้ามันเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ปลูกฝังว่า มันไม่ได้เท่อะไรเงี้ยแล้วอย่างตอนนี้ลูกชายเขาก็เริ่มมีพ่อเป็นแบบอย่างเป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดว่าพ่อเขาเนี่ยเท่มาก พ่อได้เท่สุดๆอะไรเงี้ย พ่อก็จะแบบว่าก็เนี่ยก็พ่อไม่ออกกำลังกาย เราแบบเล่นกีฬาอะไรเงี้ยออกกำลังกายแล้วก็ไม่สูบบุหรี่
แต่อย่างของพี่ชม
แต่พี่ชมก็คุยกับพี่น็อตนะคะว่าอยากแบบเอ้ย ว่าอยากให้แบบน้องไปยังไงอะไรเงี้ย จะไม่ทำ
คือจริงๆก็ คิดว่าแนวทางอ่ะมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันอยู่แล้วล่ะไม่งั้นเราก็คงเนาะไม่มาเป็นคู่ชีวิตกันถูกไหมคะมันก็มี
เออใช่ mindset ต้องคล้ายๆกัน
mindset มันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าก็อาจจะมีแบบว่ากัดแกบ้างว่า กินผลไม้ให้ลูกดูได้ไหม <laughs> กินผักให้ลูกดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แต่แม่กับพี่น็อตก็คือ
คือตอนนี้เด็กๆคือมอง
ความเห็นตรงกันที่แบบว่าจะอยู่ให้ถึงแบบ120 ปี
120 ปี
ก็เป็นความตั้งใจก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะแต่ว่าคิดว่าถ้าอยากอยู่มันต้องเริ่มวันนี้แล้ว
อ่า
เออ
ต้องเริ่มแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือแน่นอนเด็กอ่ะมันก็คือเด็กเขาก็ยัง อยากกินของไม่มีประโยชน์ยังอยากกินจังหรือว่ายังอยากกินขนมหวานอะไรเงี้ยซึ่งชมก็ไม่ได้ถึงกับว่าห้ามเลยอย่างเงี้ยบางทีเข้าเซเว่นก็บังคับไม่ได้เนาะจะหยิบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามากองถ่ายบางทีเจอตะกร้าขนมอย่างเงี้ยก็แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยทาน ให้ดู
ให้เห็น
ให้เห็นแล้วก็ชมก็ไม่ชมในเวอร์ชันเนี้ยก็ถือว่าทานแบบขนม
จุกจิก
จุกจิกอะไรเงี้ยน้อยลงมากคือถ้าทานก็จะเป็นคือไม่ใช่แบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะแบบอุตสาหกรรมอ่ะ
อืม
คือเป็นขนมแบบทำใหม่
นึกออก แต่ตามธรรมชาติ
แบบพวกแปรรูปมากๆอะไรเงี้ยก็จะไม่แต่ว่า
มาก
ก็ ทุกวันเนี้ยเขาก็เราก็แค่บอกว่าอ่ะทานได้นิดหน่อยแต่มันไม่มีประโยชน์นะ
แล้วเขาทำไงคะ
อะไรเงี้ย
ทานไหมคะ
เขาก็จะแบบอันนี้มีประโยชน์ไหมแม่อันนี้มีประโยชน์ไหม
เอา
อันนี้มีประโยชน์ไหม
มีคำถามเลย
ก็จะมีคำถามแต่เราก็ไม่ได้ห้ามแล้วก็คิดว่าคือโอเคตอนนี้เด็กก็รู้อาจจะรู้แค่ว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าพอต่อไปพอเขาโตขึ้นเขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าไม่มีประโยชน์ยังไงความเป็นมามันสัมพันธ์กันยังไง
อืม
แต่ก็บางทีรู้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็คือในบ้านน่ะ ก็ทำให้ดู
สองเหมือนของเขาอร่อยอร่อยอะไรที่แม่เลิกไปแล้วบ้างอย่างเหมือนในรายการบอกว่าเลิกกินโดนัท
คือไม่ได้ถึงกับเลิกชาตินี้ฉันจะไม่กินอีกเลยแต่ว่า คือชมรู้สึกว่ามันมีช้อยอื่นที่มันก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยเหมือนกันที่ชมรู้สึกว่ามันไม่ ได้โหดร้ายเท่าอย่างพวกขนมไทยขนมกะทิอะไรเงี้ยชมก็ทานเพราะว่ามันไม่ชมไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันแปรรูปจัดๆแต่อย่างโดนัทเนี่ยก็คือว่า มันคือแป้งอะเนาะแล้วมันก็เอาไปทอดแล้วเราก็รู้ว่า คือเราไม่ได้ว่าคนขายของนะ จ้า แต่ว่า คือเวลามันโดนัทมันโดนทอดมันก็เป็นน้ำมันที่แบบว่าก็ไม่รู้น้ำมันอะไรอะไรเงี้ย
แล้วมีอะไรอื่นไหมแม่นอกจากโดนัทที่แม่แบบว่า
แล้ว
น้อย
ก็พวกขนมถุงอะไรเงี้ยถ้าพวกขนมแบบ ขนม
กรอบ
ค่ะที่แบบว่าทอดในน้ำมันอะไรเงี้ยแล้วก็ อะไรพวกนั้นหรืออะไรที่หวานจัด
อย่างเกล
ในสอง
อย่างเกลเขาแบบเป็นคนกินง่ายแบบว่าเจอใครยื่นให้เราก็
ๆก็ตอนนี้ก็ยังกินทุกอย่าง ก็ยังทานทุกอย่างค่ะเราก็ ยังไม่ได้ห้าม
อืม
ไม่ได้ห้ามแต่ก็
แต่เขาอาจจะรู้ด้วยตัวเขาเองไหมครับว่า
ใช่แต่เราก็คิดว่าแล้วแต่ว่าเขาก็ทานอย่างอื่นด้วยแล้วก็พอถึงวันหนึ่งที่เขาเข้าใจอะไรมากขึ้นอ่ะชมเชื่อว่าเขาก็จะเห็นว่า จริงๆมันก็ยังมีอย่างอื่นที่มันอร่อยด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วย
ตอนนี้สองคนพี่สายฟ้ากับพี่พายุคนไหนที่แบบจะไปแนวทางที่
ผักผลไม้ทานไหมคะ
เลิกได้
เออ อืม
ที่ยึดพ่อยึดแม่เป็นหลัก
ที่ยึดพ่อแม่เป็น
ว่าแบบเอ้ยแม่เออต้นแบบอะไรอย่างเงี้ย
ดูต้อง ถามพ่อถามแม่ก่อนว่าทาง
คือตอนนี้ความชอบเขาจะต่างกันใช่อย่างพายุเนี่ยก็จะชอบ
กัน
ทานเนื้อสัตว์ สายฟ้าเนี่ยชอบแป้ง ชอบแป้งเออชอบแป้ง
อ๋อที่มาเขา
ค่ะก็แต่ว่าผักผลไม้เนี่ยก็ยังอยู่ในโหมดที่ต้องปรับปรุงหมายถึงว่ายังแต่ว่าชมไม่บังคับลูกกินผัก
อืมอืม
อืม
ค่ะไม่บังคือตอนเด็กๆก็กินอย่างไรแต่ว่าพอเขาโตเขาเริ่มเลือกได้เขาก็ไม่ทานอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ไม่บังคับเพราะว่าชมรู้สึกว่าเด็กอะบางทีต่อมรับรสเขาบางทีมันยังไม่ เขาทานวันนี้เขายังไม่อร่อยแต่ว่าเห็นไหมเขาบอกพอเราแก่แล้วชอบของขมอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยก็คิดว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆชวนเขาไปแต่ถ้าเขาไม่กินก็โอเคไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ชวนไป offer เขาไปเรื่อยๆ
อย่างเวลาไปทานร้านอาหารหรือไปคาเฟ่ก็คือทานเหมือนกันไหมคะ กับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยทานคล้ายๆแม่
ก็เด็กมันก็จะทานอะไรแบบเด็กๆอะค่ะมันก็จะไม่ทานเผ็ดไม่ทานอะไรที่รสชาติแบบซับซ้อนมากอะไรเงี้ยค่ะ